สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าด ทุกท่านครับ เกิดเรื่องอีกแล้วครับทุกท่านครับ หลังจากมีกระแสดราม่าเยอะแยะมากมายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องน้องโตเกียว น้องนาริตะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็เรื่องนี่นะครับ เดี๋ยวหนุ่มอ๋องอ่านให้ฟังกันเด้อพี่น้องนะครับ แม่แพรวนะครับ ฟาดเดือดครับทุกท่านครับ แล้วก็บอกแบบซี่นะครับ โพสต์ด่วนเลยนะครับ บอกว่าคนที่คอยเลี้ยงดูประคบประคองเด็กทั้งสองคนมาตั้งแต่เกิด คุณรู้ดี ใครๆก็รู้ดี ถึงคุณจะไม่ชื่นชมเขา คุณก็ควรที่จะงดดราม่าให้ทัวร์มาลงพวกเขานะครับพี่น้อง เราก็อยู่ของเราดีๆ ฉันก็รักของฉัน แฮชแท็กป้าแจ๋ว ซั่นพี่น้องนะครับ แล้วเราก็โพสต์ต่ออีกว่า บางเพจบางข่าวนะ ไปลงจริงบ้างไม่จริงบ้าง เดากันไปต่างๆนานา มีบางคอมเมนต์ด่าทอถึงจุดๆๆนะครับ ไม่รู้เรื่องอะไรก็ต้องมาโดนผลพวงดราม่าไปด้วยนะครับ มันหมายความว่าอย่างไรนะครับ แม่แพรวก็โพสต์แบบซี่นะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับ ป้าแจ๋วนะครับพี่น้องนะครับ ก็ได้แท็กข้อความของแม่แพรวนะครับ แล้วก็ฟาดเดือดอีกคือกันครับพี่น้องนะครับ ป้าแจ๋วบอกว่า ดราม่าอะไร ฉันอีกไม่ได้มาเลี้ยง ช่วยอย่ามาออกความคิดเห็นนะครับ ฉันเลี้ยงหลานของฉันมาตั้งแต่เกิด ฉันไม่เคยขอเงินใครสักบาท ฉันเลี้ยงหลานฉันเองด้วยเงินตัวเองล้วนๆนะครับ จริงที่ถ่ายคลิปหลานได้เงิน ถ้าใครเคยเลี้ยงจะรู้ดีว่าใช้เงินเยอะมากและก็เหนื่อยมากแค่ไหนนะครับ นมที่ซื้อให้หลานก็ซื้อที่แพงที่สุด อย่ามาโยงประเด็นอะไรให้พวกฉันนะครับ อยากอวยใครก็อวยไป ต่างคนต่างอยู่ พวกฉันไม่เคยพูดอะไรถึงใคร ครอบครัวใครครอบครัวมัน อยู่กับครอบครัวตัวเอง ให้มีความสุขก็พอ ซั่นพี่น้องนะครับ ป้าแจ๋วเพิ่นก็โพสต์แบบซี่นะครับทุกท่านครับ ป๊าด เดือดอีหลีครับทุกท่านครับ ประเด็นเรื่องลูกนะครับทุกท่านครับ ลาวก็บอกว่าลาวเนี่ยเลี้ยงหลานเนี่ยดีนะครับ ลาวเนี่ยบ่ได้ปล่อยปละละเลยเลย ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่แม่แพรวนะครับ โพสต์เกี่ยวกับลูกนะครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ เกิดหยังขึ้นครับเรื่องนี้นะครับ หลายคนหลายท่านก็ตีประเด็นไปต่างๆนานานะครับ แต่แพรวพราวนะครับ เพิ่นก็บ่ได้ระบุชื่อนะครับว่าลาวเนี่ยโยงไปถึงไผนะครับพี่น้องนะครับ เอ้า FC หลายคนหลายท่านเห็นแล้วก็รู้สึกแบบใดครับพี่น้องนะครับ หรือว่ายังไงนะครับ มีความคิดเห็นแบบใดก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ ถ้ามีข่าวสารมาอัปเดต เดี๋ยวเอามาฝากกันรอบหนึ่ง คลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ